ฮัลโหลค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเจด้าอยู่ที่ราม หกสิบห้านะคะมาเอ่อมาบ้านเพื่อนนะคะแล้วทีนี้ตอนนี้ สามสี่ทุ่มแล้วนะคะตอนนี้นะคะเจด้า เคยกินแต่ขนมจีนฝีมือแม่ตัวเองนะคะลองมากินขนมจีนฝีมือคนอื่นบ้างนะคะ ไม่ไม่ใช่อะไร อันนี้นะคะ นี่ดูนะคะ โอเคนะคะดูเรื่อง โอ๊ยตายตายตาย ล้มละเนระนาดอ่ะเจอกัน โอเค ถอนฟันมา <laughs> ดูแปลกไหมเหลืออีกข้างหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะถอนอีกข้างอีกข้างหนึ่งสองสี่ ต้องเคี้ยวข้างเดียว ได้อยู่นะ อร่อยอยู่ ต้องเคี้ยวข้างเดียวนะครับ ข้างนี้ก็ถามว่าเคี้ยวได้ไหมได้แต่ว่า มันเจ็บนิดๆนะคะ แต่อร่อยเนาะ อืม แซ่บดี อันนี้ผักอีตูนะคะ อร่อยอยู่นะ เรื่องงานแต่งหน้านะคะถ้าใครอยาก พรุ่งนี้จะได้แต่งสิบหกหน้านะคะกับน้องๆที่โรงเรียนนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะแต่งหน้านะคะหรือว่าอยากจะอะไรกับเจด้าเนี่ยสามารถทักทายเข้ามานะคะคุยได้นะคะในเรื่องราคาเจด้ามั่นใจเลยว่าเจด้าเนี่ยกินไม่แพงที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นงานต่างจังหวัดงานไหนเจด้ารับหมดนะคะขอแค่ กล้าคุยนะคะ น้องๆผู้ใดนะคะขอแค่กล้าคุยนะคะกล้าคุยกับพี่เจด้าเป็นพี่เจด้าโอเคหมดนะคะ
ถ้าดูหมดกินนานแล้วเท่าไหร่
ต้องคุยกันนะคะ เรื่องหน้า เรื่องหน้าไม่ต้องซีเรียสแต่ซีเรียสเรื่องค่าเดินทางพี่เจด้าก่อนค่ะ อร่อยอ่ะนางทำอร่อย ร้านนี้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวรีวิวให้เลยนางทำอร่อยอ่ะ รามหกสิบห้านะคะอันนี้ฝั่งนี้เนี่ยเป็น เออเป็นอะไรไม่รู้นะคะ และตรงนี้เนี่ยคือร้านจะเป็นแบบนี้อารมณ์ประมาณเรียบๆนะคะ อร่อยมาก รสชาติแบบ ไม่จัดจ้านมากนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยกินเผ็ด แต่ถ้าใครกินเผ็ดนะครับใส่พริกเพิ่มได้มีพริกมีผักเยอะมาก อืม ลูกชิ้นนะคะ อร่อยอ่ะ ต้องพกทิชชู่นะคะ แต่เขาก็มี เรื่องแต่งแต่งเยอะแต่งไม่เยอะ ถ้าแต่งเยอะพี่ด้ามีทีมแต่งหน้านะคะมีหลายคนอยู่นะคะไม่ต้องเป็นห่วงว่าพี่เจด้าจะแต่งทันหรือไม่ทันนะคะพี่ด้ามีทีมอยู่นะคะ ทีมแม่ด้านะคะ
อะไรเจ๊ ยาวไปข้างหน้าหน่อยนะ
อร่อย
รับราคาเท่าแม่ แม่โยนโลเจรยา
สะดุ้งอร่อย <coughs> อร่อยจนสะดุ้ง
อะไร
แซ่บจนสะดุ้ง
โอ้โหมันเผ็ดมาก
นะครับ แซ่บอร่อยอยู่นะไม่จัดจ้านไม่เผ็ดมากแล้วก็รสชาติกลมกล่อมพอดี อยู่หน้าปากซอยเลยนะคะ อยู่หน้าปากซอยรามหกสิบห้า ทำไมแล้ว เยี่ยงค่ะกิน